มันต่อเรื่องหวย สามสิบ ล้านครับระหว่างลุงจรูญกับครูปรีชานะฮะครูปรีชาเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์มาหลายวันละนักข่าวไปตามถึงหน้าบ้านท่านก็ออกจากบ้านแล้วก็เข้ามาออกจากบ้านแล้วเข้ามาไม่ให้สัมภาษณ์ ส่วนลุงจรูญเมื่อวานนี้ไปเจองานอุ่นไอรักก็พยายามจะไปถามนะท่านมากับครอบครัวแล้วก็ทนายตั้มด้วยก็ไม่ให้สัมภาษณ์อีกนะฮะก็ไม่รู้จะยังไงล่ะเอาเท่าที่นักข่าวตามตามตามกันเห็นว่าเมื่อวานนี้มีคนให้สัมภาษณ์อีกคนหนึ่งเจ้เกียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังเจ้เกียวกันด้วยว่าว่ายังไงบ้างนะฮะเบื้องต้นเห็นบอกว่าครูปรีชาเขาเหนื่อยเขาอยากให้เรื่องเงียบเขาก็เลยไม่ยอมให้สัมภาษณ์แน่ ส่วนคณะทำงานล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวต้องไปตามดูกันเพราะมีหลากหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องความคืบหน้าเรื่องหวย สามสิบ ล้านเนี่ยนะครับทางพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าวันนี้นะฮะ วันนี้จะมีการประชุม คณะทำงานชุดคลี่คลายคดีเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีก็มีพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั่งเป็นประธานแล้วก็จะมีการพิจารณาออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทำความผิดเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนให้มารับทราบข้อกล่าวหาส่วนจะเป็นข้อหาอะไรเดี๋ยวรอให้ที่ประชุมเขาพิจารณาข้อกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่งก่อนแต่คาดว่าน่าจะเป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องในการร่วมกันกระทำผิดกับครูปรีชาและเจ๊บ้าบิ่น นะฮะ ส่วนบุคคลที่ออกหมายเรียก จะเป็นนายแผนฐนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมพยานฝั่งครูปรีชาคนที่อ้างว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูญเก็บลอตเตอรี่ตามกระแสข่าวหรือเปล่าเนี่ยท่านพลตำรวจโทธิติราชบอกว่า ก็มีความเป็นไปได้เพราะก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวนพยายามทักท้วงชี้แจงว่ามีความเข้าใจข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือเปล่า จนนายแผนเนี่ยจำนนต่อพยานหลักฐานซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดต่อไปครับ ในขณะที่เจ๊กุ้งครับนางดุษฎีถิ่นทุ่งทองเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรม บุคคลที่อ้างว่าขอแบ่งซื้อหวยจากครูปรีชาเนี่ย ก็จะมีการออกหมายเรียกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอคณะชุดสอบสวนก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะมีการหารือกันในวันนี้แหละและจากคำให้การของพยานบางคนไม่มีใครคำนึงถึงความเสียหายในสิ่งที่ทำไป ขณะที่บางคนยืนยันว่าเป็นความจริง บางคนก็มีท่าทีอ่อนลงจนมุมก็มีเหมือนกัน ซึ่งพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนมีก็ต้องดำเนินคดีกันเป็นรายไปนะครับยืนยันตำรวจให้ความยุติธรรมกับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไปกลั่นแกล้งแจ้งข้อกล่าวหากับใครครับ
พลตำรวจโทธิติราชนะคะท่านยังพูดถึงการดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายเรียกครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นแล้วก็เจ๊พัดแม่ค้าขายลอตเตอรี่เพื่อแจ้งข้อหาฐานเกี่ยวกับการสนับสนุน ในการ เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดคือเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับพลตำรวจตรีสุทธิไปก่อนหน้านี้แล้วคือกลุ่มคนที่มีหมายเรียกเนี้ยทางคณะทำงานจะพิจารณาอีกทีนะคะว่าจะเป็นตัวการร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุน ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะส่วนพลตำรวจตรีสุทธิจะปฏิเสธหรือว่าจะรับสารภาพอันนี้ตำรวจก็ไม่ได้มีความกังวลนะคะใครจะให้การอย่างไรอันตรงนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนให้ได้มากที่สุดยิ่งปฏิเสธยิ่งดีค่ะผลการกระทำจะบอกเองว่าใครทำผิดทุกอย่างที่กล่าวไปขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานทั้งนั้นไม่ได้ทำมาจากความเชื่อนะคะสำหรับเรื่องของคุณฟ้าหรือว่านางสาวกนกพรรณหมวกไสวเนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวรายวันอันนี้ก็ต้องพิจารณาในภายหลังเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเข้าข่ายมีความผิดหรือไม่เพราะว่าตำรวจเขาก็จับตาดูอยู่เช่นกันนะคะว่ามีอะไรที่ไปกระทบกับการทำงานของตำรวจหรือไม่แต่ในเบื้องต้นเนี่ยได้มีการสั่งการให้ตำรวจใช้ความอดทนในการทำงานคืออย่าไปเป็นคู่กรณีด้วยแต่ถ้ามีบุคคลที่สามที่ว่าถูกพาดพิงแล้วปรากฏว่าเขาได้รับผลกระทบอันนี้สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับฟ้าได้นะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวฝั่งพยานครูปรีชากันบ้างค่ะ อย่างเจ๊เกียว หรือว่าปนัญชยาสุขภูลนะคะ ก็มาตั้งแผงขายลอตเตอรี่ตามปกติค่ะ ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง ที่ตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองกาญค่ะ เจ้เกียวบอกว่า สิบ มกราคมก็ได้เจอกับเจ๊บ้าบิ่นแหละ ไปขายลอตเตอรี่เหมือนกันที่ตลาดนัดร่มแฝกค่ะ แล้วก็เจอครูปรีชาออกมาซื้อกับข้าว เป็นตลาดนัดใกล้กันนะนะ ไปคุยกับครูปรีชาก็รู้ว่าสาเหตุที่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อช่วงนี้ เพราะว่าครูโดนหลายเรื่องสะบักสะบอมไปหมดแล้ว ครูบอกเหนื่อยมากช่วงนี้ พูดมากไปเรื่องก็ไม่จบ งั้นเงียบดีกว่า รอให้ศาลตัดสิน แต่สำหรับตัวเจ๊เกียวเองนะคะ ที่ยังพูดอยู่เพราะสงสารนักข่าวค่ะ
เออเออ
<laughs> นักข่าวถามข้อมูลแต่ละคนไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ทุกคนปิดปากเงียบหมดเจ๊พูดเองก็ได้ลักษณะแบบนี้ แต่ก็ไม่อยากตอบโต้อะไรกับใครให้เป็นกระแสสังคมนะ สุดท้ายก็รอศาลอยู่ดีค่ะ ก็ไม่ได้รับสารภาพตามที่เป็นข่าวด้วยยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนคำพูดของพลตำรวจโทธิติราชที่บอกว่าครูปรีชาสะกดจิตหมู่
เออเออ
<laughs> เจ๊บ้าบินก็บอกว่าแค่พูดเปรียบเทียบ ไม่ได้สะกดจิตหมู่ รวมถึงประเด็นที่ว่ามีหลักฐาน ไม่พบสัญญาณโทรศัพท์ของครูปรีชาที่ตลาดนัดเรดซิตี้เมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมตรงนี้ก็ขอบอกว่าการตรวจสอบเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ตัวเขาว่าเจอครูปรีชาจริง ก็บอกว่าเจอ ส่วนสภาพจิตใจของทั้งครูปรีชากับเจ๊บ้าบิ่นยังปกติยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับจะสู้คดีค่ะ อยากให้ทุกอย่างกระจ่าง ไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องของหมายเรียกข้อหาใหม่นะ ถ้ามีหมายเรียกจริง ก็คิดว่าควรจะไปรายงานตัว ใครเรียกก็ไป ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไป ไปไปให้จบพิสูจน์ความจริงกันไป ลองไปฟังจากปากเจ๊เกียวเลยค่ะ
เจอครูปรีชากับเจ๊บ้าบินเจ๊รัตนาเจ๊รัตนาก็มาขายลอตเตอรี่เหมือนเดิม มาเลือกแล้ว ครูปรีชาก็มาซื้อกับข้าวเหมือนเดิม
ได้มีการพูดคุยกันไหมครับเมื่อวานนี้
ก็คุยนิดหน่อยหมายถึงครูปรีชาเนี่ยเขาก็ เหมือนโดนหลายๆเรื่องสะบักสะบอมนะ ก็บอก เหนื่อยมากเลยช่วงนี้ผมเจ๊เกียวก็พูดแค่นี้
ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้รับสารภาพ
ไม่ใช่
อ่าได้ได้พูดถึงเรื่องหมายเรียกของปปปไหมครับที่สนับสนุนให้อ่าเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบเนี่ยครับว่าหมายเรียก ส่งไปรษณีย์มาถึงที่บ้านทั้งสามคนหรือยัง
ยังก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เพราะว่าเจ๊เห็นในทีวีเมื่อคืน
นี่อันนี้เจ๊เกียวนะฮะ อีกเจ๊หนึ่งครับเจ๊พัดฮะนักข่าวก็ไปเกาะติดเหมือนกันนะครับแผงลอตเตอรี่ของเจ๊พัดหรือว่านางพัชริดาพรหมตาที่เพิ่งถูกออกหมายเรียกรายล่าสุดไป นะฮะ แผงที่ขายประจำเนี่ยเจ้าตัวไม่มานะฮะเจ๊พัดไม่อยู่นะครับแต่ว่าให้ลูกชายเนี่ยไปขายแทนที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนี่ ให้ลูกชายไปขายแทนส่วนครูปรีชาผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านเหมือนกันนะครับครูปรีชาปิดบ้านเงียบเลยมีเพียงรถกระบะคันที่ขับประจำประจำเนี่ยจอดอยู่ในโรงรถนี่ คงจะอยู่ในบ้านเนี่ยเก็บตัวนะ
อา
อืม
ครับอ่าทีนี้อย่างที่เราได้เกริ่นมาตั้งแต่ต้นๆว่าเราไปเจอ ลุงจรูญ
ใช่ค่ะ
อืม
เมื่อวานเนี่ยไปเจอลุงจรูญที่งานอุ่นไอรักคลายความหนาวอะ
ค่ะ
ที่ลานพระราชวังดุสิตนะฮะบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้ามากับครอบครัว
อืม
ลูกสาวแล้วก็ภรรยาแล้วก็มีทนายตั้มแล้วก็ทีมงานมาด้วยนะครับนี่เท่าที่ ลุงจรูญเขาพูดได้นะนิดหน่อยเองอะนักข่าวพยายามถามพยายามถามก็เงียบๆนะท่านก็เดินไปแบบสักการะแล้วก็มาร่วมงานแล้วก็มาถ่ายภาพกับคนนั้นคนนี้อยู่เหมือนกันท่านก็บอกว่าสบายใจนะลุงจรูญบอกสบายใจ
ค่ะ
นะฮะที่กองปราบเขาแถลงมาสองครั้งเนี่ยก็โอเคเป็นไปเหมือนที่คาดหวังไว้แม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเก้าสิบแล้วล่ะ ส่วนที่เหลือขออยู่เฉยๆดีกว่า
อื
ไม่ให้สัมภาษณ์อะขอเป็นลุงเฉยแล้วกัน
ม
บอกว่าตัวเองเป็นลุงเฉยไม่เรื่องลุงรูนแล้วฮะลุงเฉยเก็บไว้ในใจเพราะจากนี้ไปจะอยู่เฉยๆฮะ
<chuckles> เออ ค่ะ เออ แต่เฉยจริงๆนะเมื่อวานนี้
เฉย
ถามอะไรไปก็ยิ้มอย่างเดียวให้ทนายตอบเนาะ
ยิ้มยิ้มอย่างเดียวเออ
อ่า ทีนี้ทางด้านของทนายความครูปรีชานะคะ เห็นว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะคะ มาทางฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ทนายเกรียงไกรนาควรีนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นทนายให้กับครูปรีชาแล้วนะคะ ต้องชี้แจงกันแบบนี้ คือที่ผ่านมามีนายสุพัฒน์อดุลสิริอังกูลค่ะ เป็นทนายให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนที่ตัวของคุณเกรียงไกรเนี่ยเข้ามาช่วยในคดีอาญา เมื่อเรื่องถึงศาลแล้วก็จะให้ทนายสุพัฒน์ดำเนินการกันต่อไป เหมือนส่งไม้ต่อค่ะ ส่วนตัวของคุณเกรียงไกรเองต้องถอนตัว แล้วก็จะไปยื่นคำร้องขอถอนตัวต่อศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ด้วยนะคะ คุณเกรียงไกรบอกด้วย บอกว่าตอนนี้ก็มีหนังสือจากศาลอาญาให้ครูปรีชากับเจ๊บ้าบิ่นไปรายงานตัวอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ด้วย ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการกู้ไฟล์สำนวนจากคอมพิวเตอร์ของร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ชัชรินกุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองกาญจนบุรีนะคะ อดีตพนักงานสอบสวนคดีหวย สามสิบ ล้านบาทเนี่ยแหละ ล่าสุดมีรายงานมาบอกว่าเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยสามารถกู้ไฟล์สำนวนในคอมพิวเตอร์ ของร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ได้แล้วส่วนหนึ่งนะคะยังไม่หมดค่ะปรากฏว่าอย่างนี้ไฟล์คำให้การบางส่วนของครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นแล้วก็เจ๊พัดเนี่ยมีการพิมพ์ลงวันที่ที่ไม่ตรงกับวันที่ที่บันทึกไว้ในสำนวนจริงแต่จะมีการแก้ไขตรงไหนอะไรยังไงบ้างนั้นคือตอนนี้ท่านบอกว่ายังไม่สามารถจะกู้หมดได้ครบถ้วนไงเพราะว่าอาจจะชี้แจงไม่ได้มากเต็มที่นะคะเดี๋ยวต้องรอให้กู้หมดก่อนค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม